ไปดูในเรื่องของมุมมองนะคะปัญหาสุขภาพช่องปากที่มันจะกระทบกับมิติในเศรษฐกิจ ทั้งเงินในกระเป๋านะคะแล้วก็ต่อเชิงสังคมกันบ้างนะคะคุณหมอรัชนกคะไม่ทราบว่าผลกระทบในมิติเศรษฐกิจและสังคมที่เกิดจากปัญหาช่องปากมันมีอะไรบ้างอยากจะให้คุณหมอช่วยเล่าเอาในภาพกว้าง ระดับประเทศก่อนก็ได้นะคะหลังจากนั้นคุณหมอค่อยลงลึกในส่วนของพื้นที่หรือชุมชนต่างๆนะคะเรียนเชิญค่ะคุณหมอ
ค่ะขอบคุณมากค่ะก็เรียน
ค่ะ
คณะผู้จัดนะคะ พี่ ท่านวิทยากรนะคะแล้วก็พี่ๆน้องๆชาวเชียงใหม่ทุกคนนะคะก็ วันนี้ก็เป็น มาในฐานะ ของทีมวิทยากรแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นคนในพื้นที่ด้วยนะคะก็ขอบคุณนะคะทางมสช.ที่ได้มาจัด กิจกรรมในวันนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในพื้นที่นะคะในส่วนในเรื่องของปัญหาสุขภาพช่องปากแล้วก็ผลกระทบใน มิติทางเศรษฐกิจและสังคมนะคะส่วนหนึ่งก็จะเป็นการศึกษานะคะในเรื่องของต้นทุนค่าใช้จ่ายนะคะของโรคหรือว่า cost of illness ที่ได้มีโอกาสร่วมทำนะคะภายใต้การสนับสนุนของมสช.เองแล้วก็พี่สุนีพี่จันทนาที่ช่วยด้วยนะคะอันนี้เป็นสรุปรวมเลยจากการสำรวจความชุกของโรคในช่องปากนะคะแผนภาพทั้งหมดนะคะว่า จากการสำรวจในปี 2560 อะค่ะก็คือสุขภาพช่องปากของคนไทยเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างนะคะต้องขอบคุณทันตแพทย์หญิงวรมนอัคสุขนะคะจากสำนักทันตะที่เป็นคนออกแบบอันนี้นะคะจากปัญหาตรงนี้ เราสามารถที่จะไปคำนวณในเรื่องต้นทุนค่าใช้จ่ายแล้วก็เห็นภาพสะท้อนว่าปัญหาโรคในช่องปากเนี่ยมันเกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจเท่าไหร่นะคะอันนี้เป็นภาพรวมของประเทศนะคะถ้าสไลด์ต่อไปก็จะใช้แพทเทิร์นเดียวกันนะคะแล้วก็เอาข้อมูลของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมาเปรียบเทียบนะคะในส่วนของ สีเข้มนะคะก็จะเป็น ข้อมูลของประเทศแล้วก็สีตัวเลขที่อยู่ด้านล่างก็จะเป็นของจังหวัดเชียงใหม่ก็จะเห็นว่าปัญหาฟันผุเนี่ยถ้าเทียบกับในระดับประเทศเองของเชียงใหม่ก็ดีนิดนึงนะคะดีกว่านิดหน่อยนะคะก็คือเพราะว่า
อืม ค่ะ
ในบ้านเรานะคะทางเหนือเนี่ยก็จะมีเรื่องของฟลูออไรด์นะคะก็
อืม
คิดว่าน่าจะมีส่วนหนึ่งที่ช่วยให้แบบดูสภาพสถานการณ์ฟันผุของคนเชียงใหม่เนี่ย ดีกว่าในระดับประเทศแต่ว่าถ้ามาดูนะคะข้างล่างนะคะเรื่องของเหงือกอักเสบนะคะก็จะเห็นว่าโอ้เชียงใหม่ก็ไม่แพ้ จังหวัดอื่นก็คือมีปัญหาเรื่องเหงือกอักเสบปริทันค่อนข้างสูงก็คือสรุปสุดท้ายเรื่องของการสูญเสียฟันมันก็คือ ถึงฟันผุจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องของเหงือกอักเสบเรื่องของปัญหาปริทันก็นำไปสู่การสูญเสียฟันเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ทีนี้จากภาพตรงนี้ค่ะก็จะนำไปสู่เรื่องของการคำนวณค่าใช้จ่ายขออธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะก่อนที่จะไปดูตัวเลขนะคะก็อันนี้ค่ะเป็นแนวคิดในเรื่องของการคิดต้นทุนความเจ็บป่วยซึ่งแนวคิดตรงนี้เนี่ยค่ะมันจะสะท้อนถึงเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายนะคะที่ ทั้งรัฐแล้วก็ประชาชนเนี่ยต้องจ่ายไป มันจะมีในส่วนแรกนะคะ อันบนสุดก็เป็นเรื่องของต้นทุนทางตรงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษานะคะ ซึ่งต้นทุนที่เกี่ยวข้องทางตรงเนี่ยมันมีต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการรักษาโดยตรง แล้วก็ต้นทุนที่ไม่เกี่ยวข้องอย่างเรื่องของค่าเดินทางนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งด้านล่างก็จะเป็นเรื่องต้นทุนทางอ้อม แล้วก็ต้นทุนที่จับต้องไม่ได้ค่ะ ทีนี้เนี่ยในส่วนที่แบบจะสามารถแสดงเป็นตัวเลขให้เห็นจริง ๆ เลยเนี่ยจะเป็นส่วนอันบนก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือ เราคำนวณนะคะจากความชุกในภาพแรกที่เห็นนะคะ ความชุกอันนี้เป็นของระดับประเทศนะคะ ก็คือ ความต้องการในการที่จะรักษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุดฟัน รักษารากฟัน ฟันผุเหงือกอักเสบปริทันแล้วก็รวมถึงการใส่ฟันเทียมเนี่ยนะคะ อันนี้เอาเฉพาะการรักษาที่อยู่ภายใต้สิทธิประโยชน์ของสปสชนะคะ ก็คืออันนี้เป็นภาพของประเทศเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าล้านนะคะ เกือบ200,000 ล้านนะคะสไลด์ต่อไปก็จะเป็นของเฉพาะเชียงใหม่เองนะคะ ก็คือถ้าใช้แนวคิดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็ตัวเลขก็ หลายพันล้านอยู่นะคะ เพราะว่าคนเชียงใหม่เนี่ยถ้าตาม ข้อมูล ประชากรในประชากรกลางปีของจาก Health Data Center นะคะ ก็จะมีประมาณ 1.6 ล้านคนนะคะ แล้วก็ GDP ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ถ้าในปี 2560 ก็จะอยู่ที่อันดับ 28 นะคะ ค่า GDP ต่อหัวประชากรที่จะอยู่ที่ประมาณ 130,000 บาทนะคะ ทีนี้ก็คือคิดเป็น ต้นทุนทางทันตกรรมเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1.33 ของรายได้ต่อหัวประชากร ก็ตรงนี้ค่ะก็ สรุปว่า มันแสดงให้สะท้อนให้เห็นว่าเรามีภาระค่าใช้จ่าย ในเรื่องของ การรักษาโรคเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ ก็คือทำยังไงที่เราจะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ ก็เดี๋ยวท่านวิทยากรท่านอื่นก็คงจะมาบอกนะคะ
ค่ะ
อันนี้แต่ว่าแสดงให้ดูค่ะ สไลด์ต่อไปค่ะ ทีนี้ค่ะ นอกจากต้นทุนที่เมื่อกี้ที่แสดงเนี่ยเป็นต้นทุนที่จับต้องได้เลยเป็นเงินจริงๆใช่
เป็นเงินในกระเป๋าที่ต้องจ่ายออกไปค่ะ
ซึ่ง ถ้าส่วนนี้นะคะ ถ้าดูด้านบนเนี่ยค่ะ ก็จะถ้า ในประเทศไทยเนี่ยกองทุนสุขภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของสปสช ของกองทุนข้าราชการหรือประกันสังคมเนี่ยก็จะมีส่วนที่จะดูแลประชาชนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นทุนในเรื่องของการบริการก็แล้วก็มีบางส่วนที่ประชาชนต้องจ่ายเองเดี๋ยวก็จะแสดงในสไลด์ต่อไป ทีนี้อยากจะให้ดูเนี่ยค่ะในค่าใช้จ่ายอื่นๆที่แอบแฝงมา แล้วก็มันไม่ได้ถูก ดูแลโดยรัฐบาลหรือว่าหลายๆคนน่ะก็อาจจะไม่เห็นตรงนี้นะคะ ก็คือถ้ามาดูอย่างเรื่องของต้นทุนที่ไม่ใช่การบริการทันตกรรมเรื่องของค่าเดินทางอะค่ะ มันไม่ได้มีตัวเลข จริงๆนะคะ แต่นี่เป็นตัวเลขค่าเฉลี่ยเนี่ยมันได้จากการสำรวจของ สำนักงานสถิตินะคะในปี 2562 เนี่ยเฉลี่ยเนี่ย ผู้ป่วยเนี่ยจะเสียค่าใช้จ่าย ผู้ป่วยหรือผู้ดูแลเสียค่าใช้จ่ายประมาณ128บาทในการเดินทางไปรับการรักษาแต่ทีนี้เนี่ย ก็พบว่าร้อยละ53ละค่ะจะเสียมากกว่านั้นนะคะก็คือประมาณ100ถึง499บาทยังไงก็ดีนะคะ การเดินทางไปรับการรักษาอย่างในเรื่องของโรคฟันเนี่ยเราก็รู้ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไปครั้งเดียวนะคะอันนี้มันคือแค่ต่อครั้งนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้ามีการรักษาที่ซับซ้อนขึ้นอีกก็ต้องมีเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกและยิ่งในเชียงใหม่นะคะก็หลายๆคนก็มาจากพื้นที่ ที่ยิ่งอยู่ไกลอยู่บนดอยการเดินทางก็ยิ่งลำบาก
อืม ค่ารถก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก
ถูกต้องค่ะก็นี่ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่แอบแฝงแล้วตรงนี้ส่วนนี้ก็ไม่มีใครหมายถึงว่ากองทุนเขาก็ไม่ได้มา support ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้ support ตรงนี้ ค่ะ
แล้วก็มาดูทางอ้อมอีกอะค่ะก็คือเรื่องของการ สูญเสียผลผลิตนะคะถ้าดูตาม framework นะคะ productivity loss ซึ่งก็คือเรื่องจากการขาดเรียนขาดรายได้จากการทำงาน ในส่วนตรงนี้ก็เราก็ไม่ได้มีการศึกษาตัวเลขจริงๆว่าเป็นเท่าไหร่แต่ว่า มีการอย่างข้อมูลสำรวจของสภาวะทันตะเนี่ยค่ะก็ พบว่าเด็ก12ปีเนี่ยขาดเรียนถ้าในระดับประเทศเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ 12% 10% นี้เป็นของเชียงใหม่แต่พอ15ปีอะค่ะของเชียงใหม่ก็ อยู่ที่ 7.9 ก็มากกว่าของประเทศทีเนี้ย ก็มาดูที่ข้อมูลอย่างของอังกฤษหรืออเมริกา เขาจะมีเว็บไซต์นะคะเขาก็มีแสดงตัวเลขตรงนี้เขาก็พบว่าในประเทศอังกฤษเนี่ย เด็ก 26% เนี่ยก็ขาดเรียนจากการปวดฟันนะคะเฉลี่ยเนี่ย3วัน นะคะจากทั้งหมดในเวลาเรียนของเขาแล้วก็ของที่อเมริกาเนี่ยเขามีการคำนวณว่าเขา
ค่ะ
คนที่มีปัญหาโรคฟันเนี่ย จะมีการสูญเสียผลผลิตเนี่ยค่ะจากการเสียเวลาตรงนี้อยู่ประมาณโอ้มันเยอะมากเลยเพราะว่ามันถ้าแปลเป็นไทยก็เป็นเงินไทยก็เป็นหลายล้านล้านเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาดูต้นทุนที่จับต้องไม่ได้นะคะก็ อย่างเรารู้ว่ามันมีตรงนี้อยู่แต่มันไม่มีใครมาคำนวณเป็นตัวเลขเป็นเงินมันคำนวณไม่ได้ทีนี้ก็มีไปลองดูข้อมูลนะคะจากของอังกฤษเขาก็มีแสดงนะคะว่าร้อยละ67เนี่ยพ่อแม่ก็บอกว่าลูกเนี่ยมีปัญหาป่วยจากโรคฟันหรือว่ามีร้อยละ38ที่นอนไม่หลับจากการปวดฟันหรือว่าที่ของอเมริกาเนี่ยก็บอกว่าคนกลุ่มวัยทำงานเนี่ย
อืม
18% เนี่ย ผลสุขภาพโรคในช่องปากของเขานี่มีผลต่อการสัมภาษณ์งานด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนว่า
อืม
นอกจากค่าใช้จ่ายที่เราเห็นเป็นตัวเลขที่หลายพันล้านนะคะมันยังมีค่าใช้จ่ายแฝงหรือผลแฝงอยู่ที่หลายๆคนอาจจะลืมไป
ค่ะ ในตารางฝั่ง <coughs> ด้านขวามือเนี่ยนะคะจะเห็นว่า UK 26% มันเป็นเพราะอะไรทำไมเขาถึงมากกว่าเราคะจำนวนประชากรเขามากกว่าหรือเป็นเพราะอะไรคะคุณหมอ
คือจริงๆมันเป็นตัวเลขจากการสำรวจซึ่งตรงนี้มันมีรายละเอียดว่าเขา อาจจะ คือ UK นี่มันค่อนข้างใหญ่แล้วก็มันมีหลายพื้นที่
ค่ะ
ก็ตรงเนี้ยหยิบมาแต่ว่าไม่ได้ดูตรงเนี้ยค่ะ
อืม
ว่าเขาเอามาจากตรงเฉพาะของอังกฤษเองหรือว่าหลายที่อะไรจากตรงไหน
อืมเป็นภาพรวมใหญ่ภาพกว้างมาเลย
ใช่ใช่แต่ทีเนี้ยมันก็คือ เขาอาจจะมีการเก็บข้อมูลละเอียดหรือว่ารวมในกลุ่มอื่นๆด้วยเพราะว่าอย่างของเราที่เราสำรวจเนี่ยเราสำรวจเฉพาะ 12 ปีหรือ 15 ปีเพราะฉะนั้นก็คือ
อืม
ตัวเลขตัวนี้อาจจะยังมาเปรียบเทียบกันไม่ได้แต่ว่าแค่แบบสะท้อนว่าปัญหาเรื่องสุขภาพช่องปากเนี่ยแม้ในประเทศที่เขา มีเจริญแล้วนะคะพูดง่ายๆก็ยังมีปัญหาสะท้อนแล้วแต่ว่าคิดว่าเขาน่าจะมีการเก็บตัวเลขหรือข้อมูลที่ละเอียดแล้วก็ต่อเนื่องในขณะที่ของเราก็จะมีสำรวจ5ปีต่อครั้ง
ค่ะ
ค่ะตรงนี้มันเป็นรายละเอียดอาจจะยัง ไม่น่าจะเปรียบเทียบกันได้
อืมค่ะ
แค่สะท้อนให้เห็นภาพว่ามัน ในประเทศของเขาเขาก็มีการที่จะสำรวจแล้วก็สะท้อนปัญหาตรงนี้ค่ะ
อืม ทีนี้ถ้าเกิดในเรามองให้แคบลงมาเอาดูเฉพาะในประเทศไทยแบบนี้อ้อมสามารถสรุปจาก ในช่องสี่เหลี่ยมของอาจารย์ได้ไหมคะด้านขวามือว่าเด็กในช่วงอายุ12ปีถ้าเกิดเปรียบเทียบ12ปี15ปีนะคะพบว่า12ปีขาดเรียนมากที่สุด แบบนี้ถูกต้องไหมคะคุณหมอคะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับช่วงอื่นๆเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การจำนวนขาดเรียนมันมากกว่าเท่ากับว่าสัดส่วนในกลุ่มนี้ค่อนข้างมีปัญหาฟันผุมากที่สุดหรือเปล่า
จริงๆถ้าต้องให้พี่จันทนากับพี่ปิยดาช่วยเพราะว่าเรื่องของการสำรวจในระดับประเทศเนี่ยพี่ปิยดากับพี่จันทนาเนี่ย
อืม ได้ค่ะ
เป็นผู้ดูแลมาตลอดนะคะแล้วก็ใช่แล้วคือเอาตัวเลขมาใช้นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าที่พิธีกรเขาพูดอย่างเงี้ยมันจะได้ไหมคะพี่
ลงลึกในเฉพาะกลุ่มเลย ค่ะ อืมได้ไหมคะคุณหมอคะ
ปิยดาช่วยทีค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะ จริงๆมันมีตัวเลขอีกตัวหนึ่งจากการสำรวจซึ่ง พูดถึงค่าเฉลี่ยการขาดเรียนของเด็กจริงๆในสไลด์ตัวเองก็จะมีนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่า ค่าเฉลี่ยการขาดเรียนของเด็กนะคะในกลุ่มอายุ 12 ปีที่คุณหมอรัชนกพูดถึงนะคะ จริงๆเราใกล้เคียงกับ UK มากเลยนะ ก็หมายความว่าเด็กอายุ 12 ปีที่ต้องขาดเรียนจากการปวดฟันแล้วจะต้องไปหาหมอนะคะ มันจะเฉลี่ยอยู่ที่ภาคเรียนละวันหนึ่ง แล้วก็หมายถึงว่าปีหนึ่งเขาจะเสียวันเรียนไป2วัน ฟังดูเหมือนน้อยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าตามที่คุณหมอรัชนกพูดเนี่ยก็จะเห็นว่าเวลาเด็กไปหาหมออะค่ะ นะคะ พ่อแม่หรือผู้ปกครองจะต้องพาไปด้วยอย่างน้อยคนหนึ่งถูกไหมคะ ซึ่งคนพาไปก็คือคนที่จะเสียรายได้ในวันนั้น เพราะถ้าเราเชื่อมโยงในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม
เราคิดค่าแรงขั้นต่ำก็ได้ ไม่ทราบว่าของเชียงใหม่มีเท่าไหร่ นะคะ เรามีเด็กในช่วงที่เป็นวัยเรียนประถมศึกษาอยู่ทั่วประเทศตอนนี้อยู่ที่ประมาณใกล้ๆ5ล้านคนค่ะ ก็คูณเข้าไป นะคะ ก็ประมาณ10ล้านวัน ที่ผู้ปกครองที่พาเด็ก จะต้องพาไป หาหมอนะคะ
ค่ะ
ก็จะเสียรายได้ตรงนี้ไป
อืม
เราก็คิดค่าแรงขั้นต่ำง่ายๆเลยคูณเข้าไปกับ10 ล้านวันนั่นคือ สิ่งที่มันไม่ได้เกิดผลิตภาพขึ้นจากการที่ผู้ใหญ่จะต้องพาเด็กไปหาหมออันนี้ไม่นับว่าตัวผู้ใหญ่เองที่จะต้องมีปัญหาของตัวเองแล้วก็ต้องลาไปทำงานนะลาไปหาหมอ เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยก็จะมองเห็นว่าการที่เราไม่ดูแลเด็กแล้วก็ปล่อยให้เกิดภาวะแบบนี้นะคะมันจะทำให้สูญเสียทั้งเรื่องของ ตัวคุณภาพชีวิตของเด็กเองแล้วก็ทั้งเรื่องของภาระทางด้านเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นด้วยอันนี้เรามองเฉพาะในกลุ่มเด็กประถมเนาะทีนี้ถ้าเป็นอายุ15ปีจริงๆแล้วตัวเขาเองอะไปหาหมอเองได้แหละ
ค่ะ
นะคะแต่เขาก็ขาดเรียนอยู่ดี วันเรียนเฉลี่ยในการขาดก็ใกล้เคียงกันนะคะเพราะว่าอาการอันนี้มันเป็นเรื่องของความรับรู้ได้แล้วก็การรู้ตัวว่าควรจะไปหาหมอเพื่อรับบริการเมื่อไหร่ซึ่งในเด็กไทยในคนไทยนะคะก็ ตรงนี้ตัวเลขตัวนี้ค่อนข้างจะน้อยนะคะอันนี้เป็นโฟกัสที่เป็น study ที่ ขอโทษนะคะเป็นการศึกษาที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงกับ การสำรวจระดับประเทศเขาเอาข้อมูลระดับประเทศนะคะก็ไปคำนวณเป็นค่าคุณภาพชีวิตทางด้านสุขภาพช่องปากของคนไทย นะคะก็เป็นข้อมูลระดับประเทศเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวย้อนไปถามคุณหมอรัชนกเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในมุมมองของเศรษฐกิจเราได้รับทราบแล้วว่ามันมีรายจ่ายค่อนข้างสูงทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามองให้แคบลงมาในแบบต่อหัวต่อรายคนอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอการที่เราจะไปรักษาโรคเกี่ยวกับช่องปากของเราเนี่ย ค่าใช้จ่ายต่อคนมันตกอยู่ที่ประมาณคนละ หลายบาทเลยไหมคะแต่ต่อการรักษาโรค
ก็ต้องประชาชนเนี่ย ได้รับบริการแล้วก็ได้รับการดูแลโดยรัฐเนี่ย จากข้อมูลของ กองทุนต่างๆรวมแล้วเนี่ยเขา ให้บริการแล้วก็ดูแลประชาชนเนี่ยอยู่ที่ งบเป็นงบประมาณเนี่ย เพียง46%แต่ว่าพบว่าประชาชนเนี่ยไปใช้บริการแล้วก็ต้องควักกระเป๋าจ่ายเงินเองในการที่จะ ดูแล รับบริการทันตกรรมนะคะรักษาอะไรต่างๆเนี่ยอยู่
ค่ะ
ถึง54%ก็คืออยู่ที่หมื่นกว่าล้านที่ประชาชนต้องควักกระเป๋าจ่ายเองก็เฉลี่ยก็ประมาณพันเกือบ 2,000 กว่าบาทต่อคนนะคะ
อืม การรักษาส่วนใหญ่เน้นไปที่ การรักษาหรือการป้องกันคะในปัจจุบันนี้ที่เราเจอ
ก็ข้อมูลส่วนใหญ่ก็เห็นไม่ได้เอามาแสดงให้ดูนะคะแต่ว่าก็คือจาก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากการ สำรวจของอนามัยและสวัสดิการนะคะแล้วก็ข้อมูลของสปสช.เองเนี่ยก็คือจะเป็นหนักๆก็จะเป็นเรื่องของการ
อืม
รักษานะคะ
คือเป็นแล้วประชาชนค่อยไปหาหมอค่อยไปรักษา
ใช่ค่ะใช่
ไม่ได้เน้นหนักไปที่เรื่องของการป้องกันคือเคลือบฟลูออไรด์ ก่อนที่มันจะผุลักษณะแบบนั้น
ก็มีน้อยกว่าใช่ค่ะ
น้อยกว่า
ใช่
ค่ะ